สวัสดีครับวันนี้เจนี่พามาดูทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ อาการก่อนหน้านี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง
โทรมตอนนี้โทรมมากคือ
โทรม
โรคเยอะ
โรคเช่นโรคอะไรบ้าง
จะมีทุกอย่างมีทั้งท็อปมีทั้งเพี้ยไฟมีทั้งไรแดง
อันนี้รวมโรคทุเรียนเลยดีกว่า
รวมโรคเลยอ่ะ
อยู่ในต้นนี้ทั้งหมดเลย
ใช่
อันนี้ดูลักษณะนี้นะครับอันนี้อาการฟื้นมาแล้วนะครับ
ดูสิ อันนี้ฟื้นแล้ว
อันนี้หลังจากใช้ยิปซั่มแล้วอาการมันแตกต่างยังไงครับ
มันจะเริ่ม อันนี้ที่เราเจาะมาแผลเริ่มดีขึ้น
ที่ว่าเป็นแผลเชื้อรา
ทุกอย่างดีขึ้นใบเปลี่ยนสี
ใบฟื้นขึ้นพูดง่ายไว้ที่เสียก็ผัดใบออกไป
ดีขึ้น ใช่มันจะผัดออกไปแล้วมันก็
แล้วก็ต้นเนี้ยคือเก็บลูกไปแล้ว
เจ็บลูกแล้ว
10 กว่าลูก20 ลูก
17 ลูก มันติด35 ลูกแต่ลูกเท่ากระป๋องนมนี่มันร่วงเพราะมันเลี้ยงไม่ไหว
มันร่วง มันเป็นโรค พอมันเป็นโรค
มันเลี้ยงไม่ไหว แล้วก็มาเหลืออีก10 กว่าลูกลูกหนึ่งนะแต่ละลูกไม่มีต่ำกว่า3 โลมันจะอยู่ 3 ถึง
อ๋อ
4 โล4 โลกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือมาตรฐานน่ะ
มาตรฐานทั่วไปที่ตลาดเขาซื้อคือ3 โล3 โลถึง4 โล
แต่อยากให้ทุกคนน่ะแนะนำอยากให้ทุกคนน่ะใช้
เนี่ยหลังจากใช้ยิปซั่มไปแล้วเนี่ย
ยิปซั่ม ตัวเนี้ยอยากใช้ให้ใช้ตัวเนี้ย
ฟื้นมา
ปื้นเลย
โรคก็ทุเลาลง
ตัวเนี้ย ใช่ตัวมันแทบหายเลยอ่ะ
โรคแทบหายเลย
แทบหายตรงเนี้ยใช้ถังสีนึงนะถังสีนึงอ่ะ
น่าจะประมาณ 5-6 โลได้มั้ง
ใช่น่าจะขนาดนั้นเนี่ย
5 ถึง 7 โลประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
ใช่ถังสีถังเล็กนะถังขนาดเนี้ย
ครับนี่ดูนะครับมาดูใกล้ๆนี่ครับอาการฟื้นจากโรคนะครับ
ฟื้นหมดเนี่ย
เปลือกที่ฟื้นจากโรคมันจะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ อาการเก่าที่เป็นโรคมันจะเป็นอย่างนี้แถวเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเป็นน้ำเยิ้มๆเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเยิ้มจะเป็นสีดำนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
พออาการมันดีขึ้นแล้วปุ๊บมันก็จะแห้งพอแห้งปุ๊บมันก็จะสร้างเปลือกใหม่จะเป็นสีนี้นะครับ
สร้างเปลือกใหม่เริ่มสร้างแล้ว
สร้างเปลือกใหม่เป็นสีนี้แล้วก็สีน้ำตาลน้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำนี้คือเปลือกสมบูรณ์แล้วเปลือกใหม่ขึ้นมาสมบูรณ์นะดูร่องรอยการเป็นโรคนะครับนี่ โรคไฟทอปธอร่าโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียนนี่ครับนี่ครับ เนี่ยโรคนี้เหมือนกันเนี่ย โรครากเน่าโคนเน่าโรคไฟทอปธอร่าเนี่ยถ้ารักษาไม่ดีนะครับมันจะขึ้นลูกแล้วก็เข้าลูกไปเลย
ไม่ติดลูกด้วย <laughs> ร่วง
พอเข้าลูกนี่ลูกร่วง ลูกร่วงแล้วเป็นราดำ
ใช่ใช่
ราดำแล้วก็ มันกินไม่อร่อยอ่ะ หลังจากใช้ยิปซั่มแล้วรสชาติทุเรียนเป็นไงบ้าง
ชั้นหนึ่งเลยแหละ <laughs> อร่อยเลยแหละ
สุดยอดเลย ลูกได้ขนาดด้วย
ใช
ประมาณกิโล
่ 3 โลขึ้นอ่ะ3 อัพอ่ะ
3 โลถึง4 โล
4 โลกว่าด้วย
ซึ่งเป็นขนาดทุเรียนที่ตลาดต้องการ
มาตรฐาน มาตรฐานเลย
ส่งออกต่างประเทศเลยถ้าเจ๊ทำได้ขนาดนี้ทั้งสวนนะ รวยไม่รู้เรื่องเลย เจ๊พอใจกับยิปซั่มเพชรงามที่ใช้กับในสวนทุเรียนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
จะใช้ต่อไหม
ใช่
ใช้เหรอติดใจ
ลองใช้ไม่ใช้ไม่ได้
ไม่เปลี่ยนใจไม่นอกใจกันนะ
<laughs> ไม่อ่ะ
เจนี่นะครับแห่งไร่คุณแม่พามาดูอีกสวนหนึ่งเป็นสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มซึ่งอยู่บริเวณเดียวกับ สวนกระท้อนนี่นะครับ ซึ่งเจนี่ก็ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ยิปซั่มเพชรงามเหมือนกันครับ ก่อนใช้นี่เป็นยังไงบ้างครับผลผลิตมันเป็นยังไงบ้าง
มันน้อย
มันน้อยไม่ดีเท่าที่ควร
มันน้อยมันโทรม
โทรมแล้วก็มี
มันน้อยมันโทรม
อะไรแมลงอะไรรบกวนมีบ้างไหม
ไม่มีตรงนี้ไม่มีเป็นแต่เพียงแต่พอเราหันกลับมาใช้ตัวยิปซั่มแล้วทีนี้มันเริ่มเขียวเริ่มเขียวผลผลิตเริ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ไม่มีส่วนนี้ไม่มี อันนี้เป็นยิปซั่มจากธรรมชาติเนาะ
ใช่
มันก็มียิปซั่มกับกำมะถันมันช่วยบำรุงให้แข็งแรงแล้วก็สร้างผลผลิตให้ดีขึ้นให้มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ
กรรมฐาน ใช่ใช่ใช่
ดูตัวอย่างนี้ครับแพนขึ้นไปดู ข้างบนเลยครับนี่ผลผลิตนะครับ อันนี้ถือว่าเจนี่นี่ใส่ปุ๋ยน้อยที่สุดแล้ว
นี่ถ้าไม่สมบูรณ์เฟิร์นจะไม่ขึ้น
ไม่ค่อยได้บำรุง อ๋อเจนี่โชว์เฟิร์นด้วยต้นเฟิร์น
เฟิร์นจะไม่ขึ้น
นี่คือความสมบูรณ์ของปาล์มนะครับว่าต้องมีเฟิร์นนะครับ แสดงความอุดมชุ่มชื้นของปาล์ม
ใช่เนี่ย
แถวนี้ไอ้โรค ลากินไส้ไม่มีมั้ง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่มีแถวนี้ไม่มี
เพราะยิปซั่มเนี่ยมันจะรักษาได้อีกโรคนึงคือโรคลากินไส้
อ๋อ
นะครับอันนี้มาดูใบนะครับดูความอุดมสมบูรณ์ของใบโรคไม่มีนะครับเจนี่มาทางนี้
อืม ใบเขียวสดมาก
ครับ ดีโชคดีครับต้นแปลงนี้ไม่มีโรคลากินไส้ซึ่งถ้าไปอยู่ภาคใต้นะครับมันจะเจอปัญหาโรคลากินไส้
ใบหนา อ
ผมก็ใช้ยิปซั่มผมเนี่ยไปให้เขาใส่ครั้งนึงก็ประมาณสัก
ืม อืม
5-6 โลลากินไส้นี่หายเลยครับ
อื
ครับแล้วเจนี้มาดูนี่
ม
อีกต้นหนึ่งนะครับปาล์ม เพราะว่าผม
ลูกเต็มคอเลย
มาตรงนี้แหละครับ
ลูกเต็มคอเลย
นี่ต้นอะไรจะมันเลื้อยเต็มหมดอ่ะ
เถาเครือมันขึ้น
อ๋อเถา
เถาเครือ
อ๋อเถาเครือ
เถาเครือมันขึ้นเนี่ย
อันนี้ต้นนี้ต้นเฟิร์นน้อยแต่เถาเครืออะไรมาแทนก็ไม่รู้
เถาเครือเยอะ
เอาถ่ายดูข้างบนนะครับ
ดูทลายมันเนี่ย
เจนี่พามาโชว์ดูทลายมัน นะครับ มีจำนวนทั้งหมดกี่ร้อยต้นครับ
โลละ50
650ตัดครั้งละได้ครั้งละ10 ตัน
เดือนหนึ่ง10 ตันอ่ะ
ประมาณรอบการตัดปาล์มก็คือ 20-25 วัน
อ่า
ไม่เกินเดือนตัดต่อ1รอบนะครับ ก็ยังดีนะครับแปลงนี้ไม่เป็นโรคอะไรเลยเพราะว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยิปซั่มเพชรงามของเรานะครับ อ้าวเจนี่พามาชมสวนยางพาราอีกโอ้โหทำหลายอย่างเลยเจนี่ สุดๆนะครับ ยางพารานี่น่าจะหลายไร่นะครับเนี่ย
50 ไร่
50 ไร่ อาการปัญหาของต้นยางพาราที่เจนี่เจอมันคืออะไรครับ
ลาจุดสลาย
เป็นยังไงครับลายจุดสลาย
อันนี้คือลาจุดสลายเนี่ยเป็นจุดเหลืองๆเนี่ย
เจนี่ชี้ดูนะครับ จุดเหลืองๆนะครับ
อันเนี้ย
ต่อไประยะต่อไปมันจะพัฒนาเป็นจุดสีอะไรสีดำไหม
ไม่เป็น
สีอะไรสีเขียว
มันจะเป็นของมันเนี่ยสีจะเข้มขึ้น
อ๋อสีเข้มขึ้นเหลืองเข้มขึ้น
ใช่เข้มขึ้น
แล้วก็ผลเสียที่ตามมาคือยางออกน้อย
ไม่ ออกน้อย
ยางไม่ค่อยออก
ใช่ใช่ไม่เคยออก
ออกไม่เต็มถ้วย
ไม่เต็มถ้วย
แล้วอย่างอื่นเจออีกไหมครับโรคอย่างอื่น
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีแต่ที่สำคัญที่เราต้องใช้แต่บางคนเขาไม่รู้นะก็คือเราใช้ยิปซั่ม
อ๋อยิปซั่มอ๋อ
ถ้าไม่รู้นะถ้าบางคนไม่รู้นะจะไม่ใช้
อ๋อความลับของเจนี่เลยใช้ยิปซั่มนะครับ พอใช้ยิปซั่มแล้ว
ดินร่วนด้วย แต่ข้อเสีย
ผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไง
ดิน ดินหลวมนะ
อ๋อดินซุยขึ้น
ดิน ใช่ดินจะฟูขึ้นนะดิน
ทำให้จุดเด่นที่ชัดเจนคือน้ำยางเพิ่มขึ้นดินร่วนซุย
น่ะ ใช่ใช่
แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
เนี่ยร่วนซุย
เพราะว่ายิปซั่มนี่มันทำจากธรรมชาติไม่ใช่สารสังเคราะห์ไม่
อืม ยังบอกต้องระวังอย่างนะ
ยิปซั่มนี่เป็นยิปซั่มธรรมชาติมันไม่ใช่สารสังเคราะห์ไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่อะไรอย่างนั้นเมื่อเอาสิ่งธรรมชาติมาใช้กับธรรมชาติเนี่ยมันจะปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
น่ะ อืม ใช่ใช่
สำหรับสวน เจนี่นะครับ ยางสวยงามพอใจกับการใช้ยิปซั่มแค่ไหนครับสำหรับสวนยางพารา
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยจะใช้ต่อไหม
ใช่พี่
นึกว่าไม่ใช้
<laughs>
<laughs> เอาละครับ ต้องขอขอบคุณเจนี่มากนะครับพามาดูหลายสวนเลยเดี๋ยว
จ้ะ
สนใจยิปซั่มเกษตรตราเพชรงามโทรได้เลยครับ 0966359966 นะครับ